สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการใช้แผ่นแปะสำหรับโรคอัลไซเมอร์ที่ถูกต้องให้กับทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นให้ล้างมือให้สะอาดและเช็ดให้แห้งก่อนใช้แผ่นแปะทุกครั้งค่ะ ต่อมาเราจะเริ่มจากการนำแผ่นแปะออกจากซอง โดยใช้กรรไกรตัดตามลูกศรด้านใดก็ได้ ตรงนี้ระวังอย่าให้โดนแผ่นแปะนะคะ เมื่อนำแผ่นแปะออกมาแล้วจะเห็นว่าแผ่นแปะจะมี2ด้านที่มีสีต่างกัน คือด้านสีน้ำตาลและด้านสีเงิน ให้ลอกแผ่นฟิล์มที่ปิดด้านสีน้ำตาลออกก่อน จากนั้นให้พลิกแผ่นแปะมาที่ด้านสีเงิน จะเห็นว่าจะมีแผ่นฟิล์มปิดอยู่2ส่วน คือแผ่นฟิล์มส่วนที่เล็กกว่าและแผ่นฟิล์มส่วนที่ใหญ่กว่า ให้ลอกแผ่นฟิล์มส่วนที่เล็กกว่าออกก่อน แล้วแปะแผ่นแปะในบริเวณที่เหมาะสม จากนั้นค่อยลอกฟิล์มส่วนที่เหลือออกค่ะ เมื่อแปะแผ่นแปะเสร็จแล้วให้ใช้ฝ่ามือกดบริเวณแผ่นแปะให้แน่นอย่างน้อยประมาณ 30 วินาทีค่ะ เพื่อให้แผ่นแปะแนบสนิทไปกับผิวของเรา เพียงเท่านี้ก็เสร็จขั้นตอนเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าบริเวณไหนบ้างที่เหมาะสมสำหรับการแปะแผ่นยา จากรูปจะเห็นว่าบริเวณแรกที่แนะนำนะคะ จะเป็นบริเวณแผ่นหลังด้านบนและด้านล่าง ถัดมาจะเป็นบริเวณต้นแขนด้านบนค่ะ และบริเวณสุดท้ายที่แนะนำนะคะ จะเป็นบริเวณหน้าอกค่ะ คำแนะนำในการใช้แผ่นแปะนะคะ ถ้าจะใช้แผ่นแปะแผ่นใหม่ ให้แกะแผ่นเดิมออกก่อนที่จะติดแผ่นใหม่ หลังจากแปะแผ่นเดิมครบแล้ว 24 ชั่วโมงค่ะ และเมื่อแกะแผ่นเดิมออกแล้ว ให้นำแผ่นแปะที่ใช้แล้วพับครึ่งให้เรียบร้อยแล้วใส่ซองเปล่าก่อนทิ้งทุกครั้งค่ะ สิ่งสำคัญที่ควรจำสำหรับการใช้แผ่นแปะในโรคอัลไซเมอร์นะคะ ข้อแรก ให้ติดแผ่นแปะ 1 แผ่นต่อวันเท่านั้น ข้อ 2 ห้ามตัดแบ่งแผ่นแปะ ข้อ 3 สามารถติดแผ่นแปะอาบน้ำได้โดยที่ไม่ต้องแกะออก และข้อสุดท้ายระวังอย่าให้แผ่นแปะถูกความร้อนนานเกินไป เช่น ความร้อนจากแสงแดดหรือการอบซาวน่าค่ะ